สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิธีการ Import ไฟล์ Favorite เข้ามาใช้งานในตัวโปรแกรม Archicad นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปที่การ Setting ของประตูหน้าต่างครับ เราจะสังเกตเห็นว่าไม่มี Favorite ที่มีการตั้งค่า Save เก็บเอาไว้นะครับ ทั้งประตูและหน้าต่างเลยนะครับ ถ้ามีการตั้งค่า Save เก็บเอาไว้ก็จะเหมือนกับในคำสั่งอื่นๆครับ ก็สามารถดึงข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตั้งค่าใหม่ทุกๆครั้ง ทีนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีการตั้งค่าเสร็จแล้ว เราสามารถ Export ไฟล์ที่เป็น Favorite ออกไปได้นะครับ แล้วก็ Import เข้ามาเพื่อนำมาใช้งานได้ วิธีการนะครับ ให้ไปที่คำว่า Windows นะครับ เมนู Windows ด้านบน เสร็จแล้วไปที่คำว่า Palette ครับ เลือกไปที่คำว่า Favorite ครับ จากนั้นเขาจะเปิดหน้าต่าง Favorite ขึ้นมาให้นะครับ ให้เราไปที่รูปเฟืองด้านขวาบนนะครับ จะมี Drop Down Setting ขึ้นมาให้ เสร็จแล้วไปที่หัวข้อที่ชื่อว่า Import and Export นะครับ ในนี้จะมีหัวข้อที่เป็น Import From แล้วก็ Export to นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีการ Save Favorite เก็บเอาไว้แล้ว เราสามารถส่งออกนะครับ โดยการคลิกเลือกที่คำว่า Export to และเลือกนามสกุลไฟล์ที่ต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็น XML หรือจะเป็น PRF นะครับ ทีนี้ให้เราลองสังเกตคำว่า Exporting จะมีทั้งหมด 287 Element นะครับ ตัวที่เรา Setting ตั้งค่าเอาไว้ ถ้าเราต้องการแค่บางตัวตามที่เราเลือกเอาไว้ ก็คือให้เรามาติ๊กที่คำว่า Selected Favorite Only นะครับ ก็คือตามตัวที่เราเลือกโฟลเดอร์เอาไว้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถติ๊กเลือกได้และเสร็จแล้วก็กด Export ได้เลยนะครับ ในการ Export ออกไปเขาจะให้เราสร้างเป็นตัวโฟลเดอร์เก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ Export เข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ ไม่งั้นมันจะกระจายเต็มหน้าเดสก์ท็อปหรือเต็มพื้นที่ที่เราจะส่งออกเลยนะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์แล้วก็ส่งออกได้เลย จากนั้นถ้าสมมุติว่าเราได้ไฟล์ Favorite มาจากบุคคลอื่นนะครับ จาก User ท่านอื่นๆ เราจะทำการ Import มาใช้งาน เราก็เลือกที่หัวข้อด้านบนครับ ว่าเป็น Import From นะครับ แล้วก็สอบถามดูว่าเป็นนามสกุลไฟล์อะไร XML หรือว่า PRF นะครับ ก็ลองดูที่นามสกุลไฟล์ที่เราจะ Import เข้ามาก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นเลือกคำว่า Import ครับ เลือกโฟลเดอร์นะครับ เลือกโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ ที่เราต้องการเนาะ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ตรงนี้เขาก็จะเปิดในส่วนของตัว Opening ทั้งหมดก็คือประตูและหน้าต่างนะครับ ที่เราส่งออกไป ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าต้องการจะ Import ทั้งหมดเลยไหมนะครับ ทั้งหมดจะมีทั้งหมด 42 ตัวนะครับ เสร็จแล้ว <coughs> เลือกเป็นคำว่า Import นะครับ ตรงนี้จะมีหัวข้อที่ชื่อว่า Opening ขึ้นมาให้ แล้วก็จะมี Favorite ทั้งหมดที่เอาไว้ใช้งานนะครับ เสร็จแล้วกดปิดหน้าต่างนี้ได้เลยนะครับ หน้าต่าง Favorite แล้วก็ไปดูที่คำว่า Door to นะครับ ในหัวข้อ Favorite Drop down ด้านขวานะครับ สังเกตจะมีหัวข้อที่ชื่อว่า Opening นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จะมีประตูทั้งหมดที่เรา Import เข้ามานะครับ หน้าต่างเช่นเดียวกันครับ ก็จะมีคำว่า Opening และก็จะมีหน้าต่างทั้งหมดที่เรา Import เข้ามานะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นวิธีการ Import จากแหล่งอื่นเข้ามาเพื่อใช้งานนะครับ